ดูโอเซตนี้ได้มาจากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งอยากจะเอามาเปิด ให้ดูก่อนให้ดูลาย ชัดๆนะคะ ก่อนที่เขาจะมี เจ้าของมา รับไป แต่จริงๆเซตนี้ค่ะได้มาประมาณ 4-5 เซตเลย ถ้าสนใจนะคะ สามารถ คอมเมนต์แล้วก็ หรือว่าเข้าไปดูในเพจ IG ก็ได้ค่ะ ตามที่แจ้งไว้ใน description เลยนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นของ Duchess นะคะ เป็น แบรนด์ Duchess นะคะ จากอังกฤษ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่เป็นแบบ Bone China นะคะ ก็จะเป็นเนื้อที่เขาบอกว่าก็คือเป็นเนื้อที่ดีที่สุด แต่มันดีจริงๆนะ จริงๆในภาพมันอาจจะดูมืดนิดนึงค่ะ แต่ว่า ของจริงมันจะ อม มันจะขาวกว่านี้ แต่ว่าในคลิปมันจะดูครีมนะคะ แล้วก็ตัวด้านในนะคะ ก็ยังแบบขาวใสปิ๊งนะ ไม่มีคราบการใช้งานค่ะ แล้วก็ทรงเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงที่ไม่ได้แบบทรงปกตินะคะ แนวแนวแบบ lady lady หน่อย แล้วก็เขาก็จะมาพร้อมกับตัว จานรองเข้าเซตกันนะคะ หน้าตาเขาก็จะ ประมาณนี้ กินชาก็จะต้องกินแบบ ผู้ดงผู้ดีอังกฤษนะคะ ก็จะใช้แบบเป็นเซตแบบนี้ก็จะสวยงาม รับรองว่าชาแล้วก็ขนมเนี่ยอร่อยเพิ่มขึ้นอีก 30% แน่นอนค่ะ